HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก
สวัสดีค่ะชาวชอนซ่อมทั้งหลาย
ดวงประจำเดือนกันยายนปี หกหก อีกแล้วนะคะ ใครชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เราด้วยนะคะ และทีมงานค่ะ
ใช่ค่ะ เดือนนี้บอกเลยนะคะว่าแซ่บมากบอกเลย รีบเข้าไปฟังกันค่ะ
ลัคนาราศีพิจิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมพิจิกทั้งหลายนะคะ
กลับเข้าสู่ดวงประจำเดือน
กันยายนค่ะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกอย่างนี้นะ ชาวพิจิกสำหรับเดือนกันยานะคะ เนื่องจากว่าดาวอังคาร เขาก็ย้ายมาในภพลาภะซึ่งเป็นอะไรที่คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภพอสมควรนะคะ
ค่ะ
อ่า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาจารย์เรามาเริ่มจากเรื่องของการเงินดีกว่า
โอเคได้เลยค่ะ การเงินเนี่ย เอ่อถ้าเป็นเรื่องของการเงินการเงินเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ที่ภพอารินะคะ
ค่ะ
และเขายังอยู่คู่กับราหู ใครก็ตามที่เป็นเรื่องของการแข่งขันนะ การไปแย่งชิง การไปพิชชิ่ง การไปเจรจาหรือมีการเดินทาง
อืม
หรือมีการข้ามอุปสรรคค่ะ อุปสรรคอะไรต่างๆในภาพรวมตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะชนะเรื่องการเงินเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องยอมรับว่าดาวการเงินตกอาริตลอด ปีว่าไงละกัน
ตลอดปี
ตลอดตั้งแต่ช่วงเมษายิงยาวไปถึงเมษาหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นการเงินของคุณนะมีโอกาสที่จะตะกุกตะกักนะ ตะกุกตะกักมาต่อเนื่อง แต่ว่า ยกแต่ยกเว้น สิ่งที่บอกกลุ่มคนที่บอกก่อนหน้านี้ ว่าคนที่เป็นงานประเภทพิชชิ่งต้องมีการเดินทาง ต้องมีการผจญภัย ต้องมีการแบบเคลื่อนย้ายฝ่าฟันอะไรต่างๆ
อืม
อันเนี้ยพวกขายทงขายที่ อันเนี้ยคุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้นึกออกป่ะ
อืม
แต่ถ้ามุมอื่นๆเนี่ยมันจะค่อนข้างฝืดเคืองนะ มันจะค่อนข้างฝืดเคือง เพราะว่าดาวของคุณมันตกอริ
ค่ะ
นะคะ นอกจากว่าคุณจะมีการแก้เคล็ดอะไรกันสักเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้แบบโอเค แก้เคล็ดแล้วนะ ลำบากแล้วนะ เงินเข้ามาได้แล้วนะ คุยกับเงินดีๆ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าดาวอังคารดาวของตัวคุณเนี่ย เขาไปอยู่ในภพลาภะ มันจะมีความโชคดีตรงที่ว่าดวงดาวของตัวของคุณเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพลาภะ แล้วมันทำให้เกิดลาภ
อืม
นึกออกป่ะ เกิดลาภ เงินจะเข้ามาจากที่คุณลงไปลุย ลงไปลุย ลงไปหาโอกาสเพิ่ม จะไม่ได้หยุดอยู่ที่งานประจำหรืองานเดียว แต่คุณจะต้องได้เงินเสริมเข้ามา ไม่ว่าจากการขายของ ไม่ว่าจากการเดินทาง ง่ายๆคุณต้องเดินทางอะครั้งเนี้ยเดินทางคุณถึงจะได้มีเงินนะ
อืม
มันอาจจะมีเงินมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่ให้เงิน นะเนี่ยเป็นที่มาของการเงินของคุณ การงานเดี๋ยวดาวอาทิตย์การงานจะย้ายเข้ามาในลาภะ
ค่ะ
งานของคุณอาจจะมีโอกาสให้ทำเงินของให้คุณเข้ามาบ้างตั้งแต่ สิบแปด กันยาเป็นต้นไปพลอย
อ่า การงานเลยค่ะอาจารย์
เพราะว่าเราจะมาลิงก์ต่อในตรงการงานของชาวพิจิกว่าการงานดาวอาทิตย์นะคะ งานเนี่ยจะค่อนข้างแน่นว่าง่ายๆเหอะ แต่แน่นแบบนำทางให้คุณได้รับความมั่นคงมากขึ้น
อืม
นะ ตอนเอ่อยิงยาวตั้งแต่กลางสิงหามาจนถึง สิบแปด กันยานั่นแหละนะคะ
แน่นแบบได้เงินอ่ะ
แน่นแบบมีความเป็นไปได้ potential ว่าไปในทิศทางที่ดี
อืม
แล้วการดาวการงานของคุณอ่ะก็เข้ามาในตำแหน่งลาภะอีก ซึ่งมองในมุมของการงานของคุณจริงๆอ่ะมันให้โอกาสที่ดีกับคุณมา
ค่ะ
แต่ว่าไปเจอคู่ศัตรูกับตัวคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจบ้างในบางส่วนหรือเอ๊ะอะสงสัยหวาดระแวงหรือมีความกังวลอะไรบางอย่าง
อ่า
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนยิงยาวไป
อื
นะคะแต่ว่า
ม
มองดีๆ ลองคิดดีๆ ลองคิดพิเคราะห์ดีๆ คุณก็ยังได้โอกาสและได้เงินจากงานนั้นๆ
ค่ะ
อ่ะแต่ตรงนั้นการคิดระแวงสงสัยหรือการเกิดอารมณ์ หรือการมีข้อกังขาต่างๆ ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลาย
ค่ะ
แต่มันจะเกิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆ ห้ามเหวี่ยงนะคะ เพราะว่าดาวใจเย็นของคุณทุกดวงเนี่ยแทบจะตกในมุมอับหมดเลยนะคะ คุณอาจจะอารมณ์ร้อน อ่ะต้องบอกงี้ก่อนสำหรับชาวพิจิก
เอาน้ำแข็งมาอมไว้ก่อน
เอาน้ำแข็งไม่ต้องอมอย่างเดียวลูบด้วยค่ะ ลูบด้วย
อาบไปเลย
อ่ะไปเลย อ่ะนะชาวพิจิกงั้นเราต้องบอกคุณเอาไว้ค่ะ อ่ะ
ความรักล่ะคะ
ความรักนะคะ ดาวมฤตยูเข้ามาในตำแหน่งความรัก
ค่ะ
บางคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีคู่มีโอกาสเกิดคู่นะคะ บางคนที่เกิดคู่แล้ว จะแตกจะหักกันเนี่ยมันอาจจะเลื้อรังกันมาอยู่
อ่า
เข้าใจป่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อดาวศุกร์เนี่ยคือดาวคู่ของคุณเดินถอยหลังมาสักระยะ แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด เขาก็ไปหยุดนิ่งอยู่สุภะ แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยยิงยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยา
อืม
เลยต้องบอกคุณแบบนี้ค่ะว่า ความรักของคุณมีโอกาสเกิด คนไม่มีคู่มีโอกาสเกิด
อืม
มีโอกาสเข้า มีโอกาสมา มีโอกาสทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย puppy love รู้สึกแบบสำคัญ รู้สึกสวย ฉันสวย
อืม
ฉันมีคนเข้ามาหลายคน จะมีโอกาสอยู่นะคะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครที่จะประคองว่าดูเป็น potential เป็นไปได้ไหมอะไรไหม อันเนี้ยก็ลองประคับประคองกันมาดู เพราะว่าในดาวความรักของคุณที่จะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเขาไปต้องไปรอพฤษภาหน้านู่น
โอ้โห
อ่าแต่ช่วงนี้ไม่ได้บอกว่าคุณจะแห้งเหี่ยวนะสำหรับคนขาดคู่นะคุณจะมีเข้ามาโดยเฉพาะเดือนนี้ค่ะกันยาเข้ามาแน่นอนให้คุณไม่ห่อเหี่ยวอยู่ที่ว่าเลือกถูกเลือกดีเลือกคนที่ใช่หรือเปล่า
อืม
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันได้ไปไหนด้วยกันได้พบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้พูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
สุขภาพดาวเกตเข้ามรณะนั่นก็คือให้คุณระมัดระวังเรื่องขาแข้งนิดนึงนะคะอยู่ดีๆก็ขาอ่อนเปลี้ยอ่อนแรง
อืม
หรือหกล้มสะดุดหรือขาเขียวช้ำฟกช้ำดำเขียว
ค่ะ
อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะและระมัดระวังในเรื่องของความจำหรือความเลอะเลือนหรือสมองปวดหัวมันจะมีอาการปวดหัวบางคนถ้าเกิดว่าพื้นดวงเป็นไมเกรนอยู่แล้วก็จะมีโอกาสไมเกรนขึ้นนะคะ
อืม
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะให้เป็นการดูแลตัวเอง follow up เช็คตรวจสอบร่างกายแล้วก็เช็คร่างกายพอดาวมฤตยูเขามาเล็งเนี่ยมันก็อยู่ที่ผืนดวงหลักๆด้วยว่าคุณเป็นดวงเนี่ยดาวของคุณเนี่ยที่กุมลัคนาที่อยู่พิจิกอะคือดาวอะไรและดาวที่กุมปัตตนิของคุณคือดาวอะไรคือมันสำคัญตรงนั้นด้วยมันถึงจะตีออกมาได้ตรงโจทย์แต่ที่แน่ๆเขาเรียกว่าคนที่มีโรคประจำตัวใดๆมันมีโอกาสฟื้นคืนชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำให้กับชาวพิจิกตรวจ check up ร่างกายต่อเนื่องทุกปีค่ะ
ค่ะ แก้และเสริมค่ะอาจารย์
การแก้และเสริมดวงของชาวพิจิกเนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะการงานของคุณยังมาสวยและเดี๋ยวดาวพุธก็ยังเดินดีและเดี๋ยวก็จะเสิร์ชไปที่ลาภะด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพูดเลยนะว่าสีเขียวเฮงจริง
อืม
การงานของคุณถามว่าดีไหมดีนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เสริมสีเขียวปังๆแรงๆเลยนะ glitter ให้งดใช้ไปก่อนนะคะดาวศุกร์ใช้ได้ทั้งเดือนก็คือฟ้า
ค่ะ
เขียวฟ้าพิจิกเสริมได้แบบปังๆนะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนแหวนที่คุณต้องเสริมอ่ะอย่างที่บอกว่าเขียวฟ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะเอามาใส่ร่วมกันได้เลยนะคะสำหรับนิ้วกลางข้างขวา
ค่ะ
ใส่สแต็กซ้อนกันนี้ได้เลยเพราะมันเสริมมากเสริมดวงชะตาของคุณนี่แหละเพราะนิ้วกลางข้างขวาอันเนี้ยเป็นดาวของคุณเลย
อืม
ดวงของคุณก็จะทำอะไรทั้งการงานทั้งการเงินทั้งโอกาสทั้งโชคลาภทั้งผู้ใหญ่อันเนี้ยก็จะแบบดันให้คุณได้ดี
มีเจ๊ดันอืม
สี่หกถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่แบบทำเกี่ยวกับการเจรจา
ค่ะ
การพูดใน Public พี อาร์ พี ซี หรือพวกการ Marketing อ่ะก็จะยิ่งรุ่งโรจน์
อืม ค่ะ
ชื่อเสียงดารงดาราก็ทำได้ค่ะแบบปังอ่ะเออเพราะฉะนั้นนิ้วกลางข้างขวานะคะเขียวฟ้าจัดไปได้เลยหรือใครที่บอกว่าเขียวฟ้าไม่ได้ชอบเป็นฟ้าส้มก็ได้
อืม อืม ถ้าเขียวฟ้าไม่ชอบก็เป็นฟ้าเขียวก็ได้
อ่ะ ได้ค่ะจัดไปโอเคไม่ต่าง
เออ
นะคะขอให้ทุกคนโชคดีใช่ค่ะ
ก็ขอ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ